กลับมาได้ตลอด อ้ายสิกอดแบบบ่ถาม สิบ่สอหยังจักคำ ว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด ถึงแม้ใจยังเจ็บ แต่ความฮักยังเหลือล้นใจ สิบ่ตั้งคำถามใดๆ กลับมาได้ อ้ายพร้อมกอดเธอ จำคำอ้ายเด้อ หากวันไหนเธอเสียใจ หากเขา
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ ในเครือ SCB รุ่งเรืองภายใต้การบริหารงานของคุณนครบำรุงไทย <laughs> ผมจะนำเสนอตัวนี้นะครับเป็นริปเปอร์นะครับตัวใหญ่นะครับ เพราะช่วงนี้พี่น้องนะครับ ชาวไร่อ้อยนะครับ มีความต้องการสูงมากเลยนะครับ มียอดออเดอร์สั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าให้ครบเซตเลยเนี่ย ตัวนี้จะเป็นแบบติดทั้งปุ๋ยคู่นะครับ แล้วก็มีจานตัดรากคู่หนึ่งนะครับ ไว้ซ้ายขวานะครับ เป็นตัวที่นำการตัดรากอ้อยในขณะที่ริปเปอร์เดินตามนะครับ เพื่อป้องกันให้รากอ้อยล้มนะครับ ป้องกันไม่ให้มีปัญหา แต่วันนี้ผมจะเปิดตัวเดี่ยวเลยนะครับ ก็คือจะรีวิวตัวที่เป็นริปเปอร์ตัวเดี่ยวๆเลยนะครับผม ริปเปอร์ตัวนี้ก็เป็นโครง 4 นิ้วนะครับผม โอ้โห ความหนาแน่นของโครงสร้างต่างๆ เนี่ยรับประกันว่าปึกเลยนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นพนมพนมก็จะเป็นเหล็ก5หุ่นนะครับ หน้ากว้างขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัวโครง 4 นิ้วนะครับ หูจะเป็นความหนาระดับ 6 หุ่นนะครับผม แล้วก็ขาริปเปอร์เนี่ยจะเป็นนิ้ว 2 แล้วดามด้วยข้ออ้อยขนาด 1 นิ้ว โอ้โห แข็งแรงมาก ทนต่อการบิด ทนต่อการกระชากรากดึงนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวพระเอกเลยครับ ถ้าพูดถึงเครื่องรถก็คงจะต้องระดับ โอ้โห ตัวใหญ่นะครับสองเพลาก็ยิ่งดีนะครับ แต่ผมไม่ห่วงเพราะอะไร เพราะว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยของพื้นที่นะครับ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน แล้วก็หลาย ๆ ส่วน มีพื้นที่ไร่เป็นเจ้าหนึ่งก็ต้องมีกันระดับเป็นร้อยเป็นพันไร่นะครับผม แล้วก็รถที่ท่านใช้ก็จะเป็น รถแทรกเตอร์ตัวใหญ่ทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีตัวเล็กเลยนะครับผม แล้วก็ทำกันพื้นที่ทิ้งโอ้โห แบบว่ามองสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ พูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็เศรษฐีละกันนะครับผม <laughs> ยังไงก็กราบฝากผลงานของ SCB รุ่งเรืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริปเปอร์นะครับ ยกร่องนะครับ ผานซอยหรือว่าจะเป็นเครื่อง หยอดข้าวโพดเครื่องหยอดข้าวนะครับ เครื่องปลูกอ้อยเครื่องปลูกมันนะครับ ทุกตัวเสร็จสรรพสำหรับคุณถ้าต้องการเชิญที่ SCB รุ่งเรืองนะครับ สินค้าคุณภาพราคาย่อมเยานะครับผมเราจะดูแลท่านอย่างดีด้วยบุคลากรที่มีความรู้ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งและ SCB รุ่งเรืองขอกราบลาไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม